สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาทำการ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้แบบเปิดอ่างน้ำมันเกียร์ล้างตะกอนโคลนนะครับแล้วก็ เปลี่ยนกรองน้ำมันเกียร์นะครับผม วันนี้จะเป็นรถ Toyota Camry นะครับผม โอเคมาดูกันนะครับ ตอนนี้ได้ เปิดอ่างเกียร์นะครับผม เปิดอ่างเกียร์ถอดกรองเกียร์แล้วนะครับ มาดูกรองเกียร์นะครับ นี่คือกรองน้ำมันเกียร์นะครับผม ดำมากครับ น้ำมันเกียร์ก็ดำนะครับผม มาเปรียบเทียบกรองลูกใหม่ลูกเก่ากันนะครับนี่คือลูกเก่านะครับผม ดูครับ ชนเพดานแล้วนะครับผม กระดาษกรองนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับ นี่ครับยังยุตินะครับ โอเคนะครับนี่คือกรองเกียร์นะครับ มาดูน้ำมันเกียร์ครับผมดำนะครับผมดำมากครับ นี่กรองเกียร์ครับน้ำมันเกียร์ มาดูตะกอนโคลนในอ่างเกียร์กันนะครับ ว่าเยอะแค่ไหนนะครับผม การในรถมีอาการตอนเช้ารอรอบนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาทำการ ดูนะครับว่าจะหายไม่หายนะครับผมแต่โอกาสหายยากมากครับ เพราะว่ารอนานนะครับ เป็น สี่ห้า นาทีเลยกว่าจะออกตัวได้นะครับผม มาทำการล้าง เรือนวาล์วบอดี้นะครับล้างภายนอกนะครับผม เพื่อทำความสะอาด พวกเซ็นเซอร์นะครับ อันนี้กรองเกียร์ลูกใหม่นะครับผม พร้อมด้วยยางโอลิงนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาประกอบเข้ากับชุดเรือนวาล์วบอดี้หรือว่าสมองเกียร์ครับผม ตอนนี้กรองเกียร์ลูกใหม่ได้ประกอบเข้ากับชุดเรือนวาล์วบอดี้แล้วนะครับ พร้อมกับใส่โอลิง ก็ใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาประกอบอ่างครับ ตอนนี้อ่างน้ำมันเกียร์ครับได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วครับพร้อมด้วยล้างแม่เหล็กนะครับผม ไม่มีตะกอนโคลนแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาทำการทากาวประกอบกันครับ